มันไม่ตายกันเลยพี่แสดงว่ามันพูดอะไรกันหมดเลยนะ
พวกเดียวกันหาอะไรถ้าสมมติมันพวกเดียวกัน
เฮ้ยพี่ข้างบนมีคน
ระเบิดระเบิดระเบิด
โอ้พี่4-5 คน
ระเบิดระเบิด
ตายยังไง
เดี๋ยวนี้
โอ้ยตาย
เออออกมาที
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
ตายให้มันยิงไปเถอะ
ตายผมตายรอบ โอ้พี่ใต้
ตายสองตายสองตายสอง
นี่
พามาแม่ง3-4 ตัว ยืนรออยู่
กูยังรอดจบปะ
ตายเถอะเร็ว ไม่ต้องมีใครไปคุยพี่เอกชวนตีผมดิ
ตายสามตายสามตายสาม
โอ้โห
โหดจริง
เดี๋ยวกูอัดคลิปไปให้ดูเดี๋ยวกูอัดคลิปไปให้ดู
แบงค์เอาไอดีมา
ชื่อสตรี